บัดนี้ นุทนาเน เช คลางโทมานัง นะ ฟังว่าจะพระตาดีที่ห่างนี้น้องไกลน้อง นะ และพี่นางเอ๋ย อันความผิดบ่เคยของสิคนของดอกนี้จากบ่จากปากหักบบ่ได้กะทำให้ดอกห้าม นะที่ที่ละน้องไว้ ในราชเทพี บัดที่นางบ่หวังเอ้ยที่อยู่ปากให้คนเย็น นะน้องขอได้ไปตามที่ พระสามี มนเข้าป่า อยู่ดีๆที่มายาลาดีกันน้องดีๆอันเกิดน้องบ่แม่น นะอยู่ในวังแต่นอนเดีย ได้นอนเตียดอกบ่เตียง นะบ่ท้อไก่ดอกไรเมืองได้อยู่เคียงนอกพวงแถว นะญาติหลายเดี ญาติคนแถวเราทั้งเพื่อนที่ขอปืนไปตามที่ ลูกข้าชาดอกคีรีให้พระน้องดอกนกยาเสียลากอดกะตานตาม นะแม่นที่ลานดอกแม่น้ำแสนป่าดอกนาบาง นะสิตันทางนอบางตาที่คอยคานไปตาม นะพวกบ่ตายสิมา นอเป็นไม้มันผิดปลายนอบ่อยู่ ให้พี่ คิดเบิ่งดูยาที่เว้าดอกแบบนั้นสัญญา มันสิลายพัง นะคำที่เว้าตั้งดอกแต่ครั้งเอากันไม่บ่ได้นิ่ง นะแม้ติตายดอกเป็นที่กาติ ลงน้องคนเดียวก็เป็นคำพูดได้เบา นะบัดประเด็นมาเข้า คำตัญญาที่ ติทิมเข้าป่าสันลือ พัง นะหรือที่ตั้งไก่ว่าคันที่ตั้งไก่เบาเบา น้องไม่บอกสั่ง ที่บ่ฮักเจ้าดอกลาไก่ว่าดอกมาที นะเมีย บ่ได้ตรงไหนบ่ถึงใจดอกพ่อครั้ง นะหรือที่ฟังคำสู่ทางใดให้บอกสา คันบ่ตั้งเป็นอย่างว่าไป ผู้เดียวกะเดียวป่านมันควงบ่ห่วงมีเอียง นะสุขทุกนี้พี่บ่เอียเมีย และลูกที่ได้ลืม นะนักต่อยถึงคนมี หยาบต่อยดึงดอกโคตร กำนะโบราณไข่ดอกคำอางเป็นหนทางพ่อหูเรื่อง บาดบานเมืองดอกไผ่เฮียงที่มาทำดอกจังตี มาที่ ลาว นะ แม่นบ่ยอมแล้วล่ะนะ ที่ พระโอ โอ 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 เอ โอ น้อง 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 จังสันลัตเดพีจะได้พระน้องนางมันที่กติขอไปน้องพีไปเป็นที่เก่าหลังพระเจ้าค่ะ
เออ สิไปอีหลีบ่กราบพระเลยเนาะ
พระเจ้าค่ะ
เออ